ดีมาก อย่าให้อะไรสาวมาถึงเราได้ก็แล้วกัน แล้วตอนนี้ไอ้นักพงมันเคลื่อนไหวอะไรไหม
ยังค่ะ ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ
มองตาฉันแล้วพูดความจริง อยากจะถามว่าถึงเวลาหรือยังก็มันเย็นมันห้ามหัวใจไม่ไหวเธอนั้นคิดเหมือนฉันบ้างไหมบอกฉันที รู้สึกบ้างไหมเวลาใกล้กันใจมันวิววิวรู้สึกดี ก็คงต้องรักกันดูสักทีเธอว่าไง
ขึ้นกุ้งขึ้นปลาทีก็สามสี่แสน
อืม โอนจ่าย
อืมโอนเข้า
ค้างอยู่มีกี่บาทไม่ได้สนใจเอาแต่ในเฟซบุ๊ก
เฮ้ย TikTok เงินดีอยู่นะมันสไลด์สดไปเรื่อย
มันมันได้จากคนให้ไงเราจะทำอะไรเขาให้ตังค์เราก่อน
สิ้นปีนี้
ให้ให้รางวัล
ๆของหนูว่ามีสี่เหรียญนะ
อยู่ตรงหน้าในระยะเวลาที่จำกัด
สะสม
นี่มีอยู่กี่สิบไม่รู้
อย่างที่
แต่แต่เฟซบุ๊กก็มีได้เยอะอยู่เดือนแล้วได้มาสามสิบเหรียญ
ไม่ของเฟซบุ๊กเนี่ย
เออ
ร้อยครบร้อยเหรียญแล้วค่อยถอน
มันโอนมาอัตโนมัติ
แล้วก็ท่านอธิบดีทุกกรมกองเนี่ยนะคะ
เฟซบุ๊ก
ผมตั้งไว้ไงครบร้อยเหรียญแล้วค่อยถอน
ความสำคัญอะไรก่อนหลัง
แต่ถ้ายูทูบแต่แต่ TikTok อ่ะเอาโอนเอง
ช่วงเวลา
พอใจแค่ไหนก็โอนเลยมัน
แล้วไม่หักเปอร์เซ็นต์อีก
จำกัดนี้
นี้มาดูอาการ
แม่งกูไม่น่ารีบขายเลยขาดทุน
วันนี้เนี่ยน้องอายุครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว อาการดูจะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยๆขาหน้านะคะที่งอที่บอกว่าเป็นมาตั้งแต่กำเนิดตอนนี้เริ่มดีขึ้น คือมีการกายภาพบำบัดตลอดช่วงที่ผ่านมานะคะ ตอนแรกงอเยอะเลย ตอนนี้หลังจากผ่านการกายภาพบำบัดเนี่ยมันมันเริ่มที่จะเหยียดได้มากขึ้น คือไม่ถึงกับเหยียดตรง แต่ว่าทำมุมแหลมน้อยลงเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้ดูน้องมีแรงพี่ไก่ คือจะเห็นเลยนะคะ หลายคลิปเนี่ยแบบ
อะไรนะ
คือเขาพยายามจะยืนนะ
มันคลอดแล้วแม่มันทิ้งมันเดินไม่ได้
ได้นะคะ คลิปที่น้องแบบพยายามจะยืนขึ้นมา เหมือนกับเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่คาดคิดว่าเพิ่งตื่น จะรีบนี่แล้วนะคะ แต่ว่าโพสต์ภาพน้องขณะที่เจ้าหน้าที่ดูแลอยู่โอ้มีหลายคลิปมีหลายภาพเลยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของข้าวต้มก็เข้าไป
เดี๋ยวนี้ก็เอามาขายกันได้เลยเห็นไหม
หรือคุณกัญจนาได้นะคะ คลิปนี้น่ารัก
เดี๋ยวสถานที่ที่เขา
มีแรงนะคือเหมือนกิน
ส่วนมากพวกนี้มันเอาไปส่งเล่นการแสดงมั้ง
โดยไม่เอาเดี๋ยวก็ปล่อยเข้าป่า ลงไม่ได้ช้างป่า
อ๋อนี่ช้างป่าเหรอ
แม่มันคลอดในป่าแล้ว มันทิ้งเดินไม่ได้ ขามันเดี้ยง
แม่มันคงแบบเดินเดินหายไป
เดินไปกับฝูงไง
พรรษาอะไร
มันมันพรรษาไม่ได้ตอนตอนสึกก็ไปบวชเดี๋ยว
กรมการปกครอง เพราะว่าล่าสุดไปอยู่กรมการปกครองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นหนังสือลงนามโดยเลขานุการประธานรัฐสภาคุณธงชาติรัตนวิชาค่ะ ส่งไปยังอธิบดีกรมการปกครองขอยืมตัวผู้กองแคทมาช่วยราชการ บอกว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรมีความประสงค์ขอยืมตัวผู้กองแคทมาช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แท
สวยของงาม
ในส่วนงานของประธาน
ใครๆก็อยากมาอยู่ใกล้
ประธานสภา
ตำรวจได้
โกนหนวด
อันดับสองในนักประชาสัมพันธ์กลุ่มงานประชาสัมพันธ์สำนักเลขานุการกรมกรมการปกครองก็ง่ายๆคือย้ายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปอยู่กับมหาดไทยอย่างที่บอกนะคะว่ามีผลไปเนี่ยจริงๆสิบสามพฤษภาคมหกเจ็ดแต่ ต่อมา ย้ายไปเป็นปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งหนังสือออกมาแล้วแต่มีผลสองตุลาคมกระทั่งล่าสุดนี่แหละทางสภาขอยืมตัวไปช่วยราชการด่วนพิเศษ
ก็คาดว่าไอตอนถมทรายเนี่ยจะเสร็จประมาณสักวันที่ สองถึงสาม ตุลาคม พอถมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงพื้นถนนก็จะเริ่มทำผิวถนนละ ตรงนี้ก็คาดว่าจะใช้อีกประมาณ สามถึงสี่ วันดังนั้นโดยสรุปเบื้องต้น แปด ตุลาคมคาดว่าเปิดการจราจรได้
ต่อเวลาการทำงานเรื่องการเทคอนกรีตเพื่อปิดตัวช่องว่างอุโมงค์ทั้งหมดตอนนี้ปิดได้แล้วนะครับแต่ก็จะมีการเทเพิ่มเติมเพื่อให้ให้
จะเป็นตะนวยนะ ดูถูกไงแป๊บเดียวพวกก็ตบปี๊ะตื่นเลย
เวลาถึงประมาณวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับในสัปดาห์ถัดไปสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเป็นต้นไปถนนก็จะพร้อมที่จะเปิดให้การสัญจร
ไม่ได้บอกไอ้เนี่ย
คือคิดว่าแบบมันจะไม่หมด
ตอนนี้เขาเทคอนกรีตอยู่พอคอนกรีตเสร็จก็เป็นทรายพอทรายเสร็จจนถึง
ตลอดทำไมอ่ะ
ก็เริ่มปรับที่ละทำถนน
เกินหน้าเกินตา
ตรงนั้นแล้วก็เปิดใช้ทีนี้ฝั่ง
มีตังค์กี่บาทอ่ะ
สามเสนเนี่ย
อันนี้ร้อยห้าสิบอันนู้นหนึ่งร้อย